มาถึงข้อที่เจ็ดนะคะ พี่แมนก็ยังไม่กลับมานะคะ พี่เจนก็อยู่กับพี่วินนะคะ
อ่า มาอยู่กับพี่กวินกับพี่เจนเหมือนเดิมนะครับ ข้อที่เจ็ดเนาะ โจทย์ก็บอกว่าจงแสดงว่ากราฟของ r เท่ากับหนึ่งบวก sin เซตาสมมาตรกับแกนพายส่วนสองพร้อมทั้งวาดกราฟสมมาตรดังกล่าวนะครับ ก็มาดูวิธีทำเลยเนาะ อ่า พี่ก็ให้ step แล้วเนาะสาม step ถ้าเกิดน้องทำทั้งสาม step นี้ครบ บอกเลยว่ามันง่ายมาก อ่า step แรกที่พี่เจนเขาทำให้ดูเนาะ ก็คือกำหนดให้ฟังก์ชัน f r theta เท่ากับศูนย์ พี่เจนเขาก็ทำให้ดูว่า จากโจทย์ให้พี่เจนเขาแปลงฟังก์ชันออกมาก็คือฟังก์ชันนี้ได้ก็คือฟังก์ชัน f r theta เนี่ยจึงเท่ากับ r ลบหนึ่งลบ sin theta นั่นเองครับ เท่ากับศูนย์นั่นเอง พอเรากำหนดฟังก์ชัน f r theta เรียบร้อยแล้ว เราก็มา step ที่สองเลยเนาะ ตรวจสอบการสมมาตรครับ โจทย์นะครับ โจทย์เขาต้องการตรวจสอบการสมมาตรที่แกนพายส่วนสองนั่นเอง ก็คือแกนเซตาเท่าเท่ากับพายส่วนสองนั่นเอง หรือเรียกง่ายๆก็คือแกน y ก็ได้ครับ อ่า เราก็พิจารณาที่จุดลบ r ลบเซตาเนาะ หรือพูดง่ายๆก็คือฟังก์ชันลบ r ลบเซตานั่นเอง เราก็แทนมันลงไปในฟังก์ชันนั่นเอง ก็คือแทนจุดลบ r ลบเซตาเนี่ยลงในฟังก์ชันที่เรากำหนดให้นั่นเอง พอเราแทนปุ๊บ มันก็จะปรากฏว่าฟังก์ชัน f ลบ r ลบเซตาเนี่ยมันไม่เท่ากับฟังก์ชัน f r เซตาเลย แสดงว่าเราต้องพิจารณาอีกจุดหนึ่งถึงจะรู้ว่ามันจะสมมาตรกับแกนพายส่วนสองหรือเปล่า ก็พิจารณาอีกจุดหนึ่งครับ ก็คือต้องพิจารณาที่จุด r พายลบเซตานั่นเอง ก็คือเราต้องแทนจุด r พายลบเซตาเนี้ยลงในฟังก์ชันนั่นเอง เราก็จะได้ฟังก์ชัน ฟังก์ชันของ f r พายลบเซตานั่นเองครับ พอเราแทนไปปุ๊บ เราก็อย่างที่พี่เจนเขาทำให้ดูนะครับ อ่า ก็จะได้ฟังก์ชันนี้ออกมา ซึ่งฟังก์ชันนี้เราพบว่าฟังก์ชันของ f r พายลบเซตาเนี่ยมันเท่ากับฟังก์ชันของ f r เซตาดังนั้นนะครับ ฟังก์ชันของ f r เซตาเนี่ยจึงสมมาตรกับแกนเซตาเท่ากับพายส่วนสองนั่นเองครับ ง่ายไหมง่ายเนาะ บอกเลยว่าถ้าเกิดทำตาม step เนี่ยง่ายมากครับ บอกเลยถ้าน้องทำแบบนี้เนาะเวลาสอบจริงก็ได้คะแนน สิบเต็มสิบเลยครับ อ่ะเราก็มาสู่ step สุดท้ายกันเนาะ step ที่สามวาดกราฟ อ่ะเราก็รู้แล้วแหละว่ามันสมมาตรกับแกนอะไรครับแกนพายส่วนสองถูกต้องไหมแสดงว่าเซตาเนี่ยมันต้องอยู่ระหว่างลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนั่นเองครับอ่าเราก็ต้องดูก่อนเนาะว่าเราจะพอตกันกี่องศา ก็จากจากจากสูตรที่พี่ให้ไปเนาะสามสิบองศาส่วน n ถูกต้องไหมซึ่ง n เนี่ยคืออะไรสัมประสิทธิ์หน้าเซตาถูกต้องไหมจากโจทย์นะครับ มันก็มีหนึ่งนั่นเอง n ก็คือหนึ่งเพราะว่ามันมีแค่เซตาเดียวสัมประสิทธิ์ของมันก็คือหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าเราต้องพอตทีละสามสิบองศานั่นเองครับเราก็วาดตารางเลยนะครับเพื่อที่เราจะนำมาพอตกราฟอ่าอ่าเราก็เริ่มที่พายนะครับพายส่วนสองเนาะเราเริ่มที่พายส่วนสองก็คือมุมกี่องศาครับก็คือเก้าสิบองศาเนาะก็ไล่ลงมาครับพอทีละสามสิบองศามุมเก้าสิบองศาลดลงมาก็หกสิบองศาสามสิบองศาศูนย์องศาลบสามสิบองศาลบหกสิบองศาจนถึงลบเก้าสิบองศาก็คือมุมลบพายส่วนสองนั่นเองครับเราก็นำค่าเซตาพวกนี้แหละแทนลงในโจทย์เราก็จะได้ค่า r ออกมาอ่าเราก็จะนำค่า r กับค่าเซตาเนี้ยมาพอตกราฟกันน้องก็ลองกลับไปพอตเล่นๆดูนะครับพี่ทำมาไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็จะได้กราฟประมาณแบบนี้ครับก็เป็นกราฟรูปหัวใจนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับขอบคุณมากครับ